ตอนนี้ก็โสดสนิทมาก
แล้วแต่ลมณ์
ไม่ไม่ไม่คือก็มีคุย มีคุยมีคุย มันก็แค่คุยแหละครับพอบอกมีคุยเดี๋ยวเขาก็แบบว่าคิดนั่นคิดนี่พอบอกบางคนเดินด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน พวกนักแสดงคนมีชื่อเสียงเขาชอบบอกเป็นพี่เป็นน้องกันเลยตอบอะไรไม่ได้ไงครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับถ้ามีแล้วจะพามายืนข้างๆแล้วจะมาบอกครับ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน
ครับ
เออช่วงนี้ฮะหัวใจเป็นไงฮะ
ก็ไม่มีใคร <laughs> นั่นน่ะสิ คนรุ่นเดียวกันเขาก็หนีไปแต่งงานหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ได้เรื่องมากนะคะแต่ว่าแค่ไม่อยากสร้างสร้างบาดแผลความเจ็บปวดกับตัวเองเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆไปไม่อยากลองคบด้วยไม่อยากคุยด้วยเพราะคุยสมัยนี้คนเรามันไม่ได้คุยอย่างเดียวอะมันทำอย่างอื่นกันด้วยอะ <laughs> เราก็อยากจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตอนนี้ก็โสดสนิทมาก
แล้วแต่ลมณ์
ไม่ไม่ไม่คือก็มีคุย มีคุยมีคุย มันก็แค่คุยแหละครับพอบอกมีคุยเดี๋ยวเขาก็แบบว่าคิดนั่นคิดนี่พอบอกบางคนเดินด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน พวกนักแสดงคนมีชื่อเสียงเขาชอบบอกเป็นพี่เป็นน้องกันเลยตอบอะไรไม่ได้ไงครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับถ้ามีแล้วจะพามายืนข้างๆแล้วจะมาบอกครับ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน
ครับ
เออช่วงนี้ฮะหัวใจเป็นไงฮะ
ก็ไม่มีใคร <laughs> นั่นน่ะสิ คนรุ่นเดียวกันเขาก็หนีไปแต่งงานหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ได้เรื่องมากนะคะแต่ว่าแค่ไม่อยากสร้างสร้างบาดแผลความเจ็บปวดกับตัวเองเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆไปไม่อยากลองคบด้วยไม่อยากคุยด้วยเพราะคุยสมัยนี้คนเรามันไม่ได้คุยอย่างเดียวอะมันทำอย่างอื่นกันด้วยอะ <laughs> เราก็อยากจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตอนนี้ก็โสดสนิทมาก
แล้วแต่ลมณ์
ไม่ไม่ไม่คือก็มีคุย มีคุยมีคุย มันก็แค่คุยแหละครับพอบอกมีคุยเดี๋ยวเขาก็แบบว่าคิดนั่นคิดนี่พอบอกบางคนเดินด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน พวกนักแสดงคนมีชื่อเสียงเขาชอบบอกเป็นพี่เป็นน้องกันเลยตอบอะไรไม่ได้ไงครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับถ้ามีแล้วจะพามายืนข้างๆแล้วจะมาบอกครับ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน
ครับ
เออช่วงนี้ฮะหัวใจเป็นไงฮะ
ก็ไม่มีใคร <laughs> นั่นน่ะสิ คนรุ่นเดียวกันเขาก็หนีไปแต่งงานหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ได้เรื่องมากนะคะแต่ว่าแค่ไม่อยากสร้างสร้างบาดแผลความเจ็บปวดกับตัวเองเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆไปไม่อยากลองคบด้วยไม่อยากคุยด้วยเพราะคุยสมัยนี้คนเรามันไม่ได้คุยอย่างเดียวอะมันทำอย่างอื่นกันด้วยอะ <laughs> เราก็อยากจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป